วัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้แม่ไอดาสิพาไปเลาะ ชมวิวสวยๆงามๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มากับหมู่พี่น้องพากันมา เลาะเล่นแล้วก็สิไปเลาะหาเก็บผักพี่น้อง พ้อผักหยังก็สิเอาเบิดซุแนวล่ะพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องไปชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้าก่อนอื่นแม่ไอดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ไปเบิ่งในห้องมันสิงาม
ติ
อืม
เวลาเขาไปเบิ่งในโฮมแม่นบ่โอเค ถ่ายไว้จ้ะงาม เก็บวิวบรรยากาศกัน
ธรรมชาติ ไอ้น้องอยู่ร้อยเอ็ดมันบอกว่าคือบ่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่
เออ เจ้าก็ถ่ายให้เขาเบิ่งแหม
เราก็บ่ได้เป็นหมู่กับเขาเนาะ
จั่งใดบ่ได้เป็นหมู่บ่ได้เป็นหมู่ในเฟซแม่นบ่
แม่น
อือฮึ ก็ขอเฟซกันไว้ตั่วเขาก็อยากเบิ่งบรรยากาศ
อืมมันเล่นมันเล่นเฟซบ่จักมันบ่เล่น
ไอ้ ทางพี่เราก็อยากเบิ่งบรรยากาศทางบ้านเราก็เปลี่ยนกันย้ายแลกเปลี่ยนกัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยผักเสี้ยนขึ้นแล้วเด้อ เพี้ยแต่บ่ทันได้พอกิน เป็นอาทิตย์หน้าจั่งสิพอกินนี่เพิ่น ผักเสี้ยนเริ่มออกแล้ว อืม ยอดผักเสี้ยน อยู่ใกล้ๆแม่น้ำ มันก็สิขึ้น เริ่มออกแล้วพี่น้องผักเสี้ยน
ตำมันก็ได้ฟ้องได้ตัวนี้ มันต้มโดนมาหน่อยนี่เนาะ
บ่ลวกคราวเดียว อันนี้คือต้น ผักชีล้อมนะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังสิออกอ่อนๆเลยพี่น้อง แต่ต้องรออีกให้ เพิ่นใหญ่กว่านี้ต้นเพิ่นก็สิอวบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ปีนี้คือสิบ่อวบคือทุกปีพี่น้อง แต่ว่านี่ก็อ่อนๆนี่พี่น้องใส่แกงอ่อมลวกกินกับป่นกับแจ่ว หอมหอมพี่น้องแล้วก็หอมแล้วก็หวาน ผักป่านี่ แม่ดาชอบกินที่สุดพี่น้องสดๆแล้วก็หวานหวาน ทยอยออกล่ะพี่น้องผัก มาเก็บอั่นผักชีล้อม ไปลวกแหน่ แล้วก็สิไปเบิ่งไอ้กระเทียมป่าปีนี้ จักว่าปีนี้อั่นป่านี่สิออกบ่บุพี่น้อง ซุปีมันก็ออกอยู่แต่ว่าปีนี้ ย่างโดนแล้วพี่น้องบ่ทันเห็นเห็นแต่ผักชีล้อม
ไอ้นั่นคือเป็นแม่อายุไอ้ แกงใส่ใบอันนี้บ่ยาย แกงใส่กันเลยแม่นบ่ เขาใส่กับสูตรของ มันคือสาวแก่ แกงสูตรใดว่าคุณยายเอาแต่อันหนึ่งน่ะ ได้ว่าจะจะของหนึ่งเลย คุณยายแล้วเอาหนึ่งหนึ่งสิ อ๋อของสี มันก็อยู่ไหนเป็น เออ มันก็สิบ่งามแน่
หมากมันกินหอมหอมตัวบักไอ้ผักชีล้อม ลวกก็หอม แกงอ่อมก็หอม ผักชีล้อม เพิ่นน่ะเด็ดอยู่จั่งซี้ก็หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องโอ้ยโอ้ยสะอ่อน อ่อนอ้วนรั่ว ต้นบ่ใหญ่แต่ว่า อ่อนๆอยู่หั่น
แล้วทีหลังบาดมาป้าน้ำมือเจ้านี่ก็จะเตรียมถุงกัน ถือว่าป้าก็นึกว่าก็จะไม่มีถุงถุง ข้าวป้าน่ะเตรียมไว้โลด
โอ้ว่าท่านรู้สูตรว่าท่านรู้สูตรยาย
มาแจ้ง
พี่น้อง ผักชีล้อมกำลังงามๆ อ้วนรั่วเลยพี่น้องได้กำ กำบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เวลาสิไปอ่อมใส่กัน อ่อมแซ่บๆลวกก็แซ่บมันหั้งต้นบ่ทันใหญ่พี่น้อง รออีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิใหญ่แล้วพี่น้องพี่ งามคักงามแน่ ลมก็ลมแฮงๆพี่น้องเอ้ย เป็ดไอ จะมาเป็นคู่รักบ่
น่ารักจัง
เออเป็นคู่รักกันเห็นไหม ผู้บ่าวกับผู้สาวมาจูจีกันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
บ่เพิ่นบ่มีเหยื่อ
<laughs> ไอ้นอนหลับแล้ว อันไหนเป็นตัวผู้อันไหนเป็นตัวแม่เอายายเสริม
นี่นะตัวผู้ ตัวเมีย
เพราะว่าตัวผู้สีเขียวๆตัวแม่สีน้อยๆหั่นแหละ
เออถูกต้องค่ะ รับรางวัลไปเลยค่ะ
ถ้าอยากจะรู้ก็หันตูด ก็คือไปทางแดด หันตูดให้แดด ทำไมอ่ะ ถ้าอยากรู้ตัวผู้ตัวเมีย
อ้าวพ้อป่ากระเทียมแล้วพี่น้องบัดนี้ แต่ปีนี้ขึ้นบ่หลายพี่น้อง ขึ้นเป็นหย่อมๆ มีหม้องนี้พี่น้องหลายกว่าหมู่สิพากันเก็บเอาหม้องนี้แหละจักคนละหน่อยหนึ่ง เนี่ยพี่น้อง อืมนี่ มันดีได้แนวมาขุดแล้วพี่น้องสิขุดให้พี่น้องเบิ่งว่าหัวมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ได้แนวขุดมาพร้อม แนวขุดแนวขุดพี่น้อง นี่คันบ่ขุดเราก็เด็ดเอาจั่งซี้ก็ได้พี่น้องนี่ นี่พี่น้องหัวมันอยู่ส่ำนี้แหละบ่ต้องขุดดอกเนี่ย นี่พี่น้องแม่ดาสิขุดให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเอากอใดดีเอากอนี้ดีกว่าเนาะ สิเอากอนี้ นี่เอากอนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ แม่ดาสิขุดให้เบิ่ง นี่ เนี่ยพี่น้อง นี่ หัวเพิ่นก็สิแค่นี้แหละพี่น้องหัวน้อยๆตะเปาะแค่นี้เนี่ย อืม อืม งามคักบ่ เราอยากเก็บนำเฮาบ่ โอ้เราอยากเก็บ เอาให้เรานำแหน่แบ่งให้เรานำแหน่ยาย เอาบ่ว่าซั่น ฝรั่งอยากได้แต่ว่าเก็บบ่ได้ผู้เฒ่า
โอ้ยเด็กไปไผ่ ไม่คือสิอยากได้ละมั้ง
เราอยากได้
อืม
เราสิว่าเก็บหยังกันเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ขึ้นมาบ่ได้ มันอยู่สูงหม่องนี้
อืม
ฝรั่งอยากได้ สิเก็บไปให้เพิ่นนำกันพี่น้องเก็บให้ฝรั่งจักหน่อยกันเด้อ
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นพากันมาย่างเล่นแล้วเพิ่นเพิ่นขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง
แล้วยายจะขุดเป็นตอเลยบ่ นี่หมองนี้ขึ้นฮอดหมองอื่นเถอะ
คนละป่า
อืม
โอ้ยยายขอโทษ
โอ้ย ก็คือจังว่าสอนนิดเดียว
ข่อยนี่ ข่อยบ่ได้ซ้ำเจ้าเลย
อืม
เบิ่งนี่
โอ้พุ่นนี่
<laughs> นี่
อืม หลายปานนั้นก็ได้
มันบ่พอลวกนี่นี่ต้องเต็มถุงนี่นะ ลวกยุบลงก็ได้น้อยเดียว
เดี๋ยวเธอไม่ใจทีหลังแล้ว เอาไปยายจะไปพัดนี่มัน มันสิได้บ่ฮะ
ได้แซ่บคือกัน
มันเหนียววะ
บ่เหนียวมันอ่อนอยู่นี่
บ่เหนียวบ่
ถ้าอาทิตย์หน้านี่ อาจสิกินบ่ได้แล้ว ถ้ามันแก่นี่มันเหนียวเหนียวผักกระเทียมถ้ามันอ่อนอยู่นี่เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเบิด
อืม
อือปีนี้เสียดายคั้นส้มบ่ได้เพราะว่า กรดไหลย้อนห้ามกินของหมักของดอง ถ้าแม่นทุกปีนี่ก็สิดอง ตายคืนพุ่นละยายเอ้ยมักกินคัก
เอามีบ่ยาย
อืมอืม
เอา
ว่าดอกยาใช่ละ
อยากเสียพ่อเลยเด้อ
ขนาดพ่อละเนี่ย พ่อละ
เพราะว่าถึงอาทิตย์หน้าจักสิกินได้บ่บุเนี่ยเนาะยาย ยายมันแก่ถิ่มเบิดก่อน
ถ้าเป็นโคกขึ้นแม่นอยู่ยาย
อันนี้เขาก็เกิดมันบ่
โคกขึ้นมันสิแข็ง
มันเกิดก่อนโดนแล้วนี่เนาะ เกือบสิเป็นเดือนแล้วล่ะที่ไปเก็บครั้งแรกอะ
เนี่ยถ้าอยู่ห่างๆสิเก็บเป็นอยู่ค่ะ ฮะ มีแค่นี้แหละ แล้วมันบ่มีข้างล่าง ข้างเทิงมันมันบ่ถึงยาก แต่มีแต่หนัง
กลับบ้านแล้วพี่น้องพากันได้ คนละนิดละน้อยพี่น้องมันบ่ค่อยออกหลายเนาะแต่ว่ามาย่างอั่น ออกกำลังกายชมวิวงามๆนำ เนาะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะแกะหัว ของกระเทียมจากป่าครับ
กระเทียมป่าครับเดี๋ยวแม่จะให้พี่น้องดูก่อนนะบางนี่นะพี่น้อง
กระเทียมป่าครับ เอดะ
อันนี้คือหัวกระเทียมพี่น้องผู้ใดเอที่ มีมีคนถามแม่ดาว่าหัวกระเทียมข้างในอินอันข้างในเขาเป็นยังไงเนี่ยแม่ดาเอามาให้เบิ่งนะพี่น้องขุดมาให้เบิ่งให้แม่ไอ้มันบ่ได้เป็นหัวเด้พี่น้อง อันนี้แค่มันเป็นกาบเฉยๆเนี่ย เหมือนกาบข้างนอกเขาเฉยๆที่ให้ดาแกะให้เบิ่งเด้อค่ะอ่ะ แกะช้าๆลูกแกะช้าๆนั่นมีแค่นี้อ่ะทำอย่างนี้ทำให้มาดูอย่างนี้เออ แกะช้าๆเออนี่แกะให้ดูเออ เนี่ยพี่น้องเป็นแค่นี้ แน่มาให้ดูทีนี้แกะเสร็จแล้ว
อุ๊ย
เนี่ยพี่น้อง นี่ เขาบ่มีหัวพี่น้องเขาจะเป็นแค่นี้เอง อันนี้คือ อันนี้กาบกาบเขาที่เขาแกะออกนี่เขาจะเป็นกาบแค่นั้นพี่น้อง นี่ เป็นกาบซื่อๆว่าแม่นหัวได้พี่น้อง เนี่ยที่ดาแกะออก เขาจะบ่มีหัวพี่น้องแกะออกแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือบ่มีหัว มีแต่หากซื่อๆพี่น้องบ่มีหัว นี่ นี่ นี่เป็นกาบของเขาพี่น้องนี่กาบ นี่ เป็นแค่กาบหุ้มไว้ซื่อๆพี่น้องนี่แกะออกมั่งสินะ หัวบ่มีเลยนี่ก็คือกัน นี่ นี่เป็นกาบ นี่ มันบ่แม่นหัวกระเทียมเด้อพี่น้องเป็นกาบซื่อๆนี่นี่เป็นกาบแบบลักษณะนี้ นี่ ก็เป็นหัว พอแล้วลูกพอแล้วครับ